นั้นนะคะแล้วช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าโลกร้อนจังเลยแล้วน้องมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยแบบอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นมั่งคะ
ช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ
ช่วยกันปลูกต้นไม้โอเคค่ะไงก็ขอบคุณน้องมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะน้องบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะจึงได้ประดิษฐ์ชุดนี้ขึ้นมานะคะชุดสวยๆแบบไทยๆโอเคเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะคะเดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
คติพจน์ลูกฟ้าขาวสามัคคีสร้างสรรค์ปรัชญาลูกฟ้าขาวการศึกษาสร้างปัญญาพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตและสังคม สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำฝนหมายเทียมกลางชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/9คุณครูที่ปรึกษานะคะนางสาวเมธิตาเมืองบงและนายพานุวัฒน์ไพเขียวค่ะ แรงบันดาล
พี่อยากทราบความบันดาลใจนะครับที่มาทำชุดนี้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ แล้วก็ทำชุดนี้สามารถนำไป present หรือว่าเป็นแบบอย่างในการลดโลกร้อนได้อย่างไรครับ
ชุดนะคะก็ทำมาจากมุ้งที่ขาดแล้วแล้วก็ฝาขวดน้ำอัดลมค่ะ
อ๋อโอเคครับน้องแบบไปร้านใช่ไหมครับแล้วก็เห็นแบบฝาที่แบบเขา แบบเปิดขวดแล้วน้องก็ไปเก็บมาใช่ไหมครับแล้วก็มาย้อมสีทำเป็นชุดได้นะครับก็เป็นวิธีลดโลกร้อนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องฝนด้วยนะคะที่มีแนวคิดนะคะทำมุ้งนะคะที่ใช้แล้วนะคะ นำมาประดิษฐ์เป็นชุดรีไซเคิลนะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณน้องคนต่อไปเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคนนี้หน่อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแล้วก็รายชื่อนะคะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธีรพัฒน์หมายแก้วกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/10คุณครูที่ปรึกษา คุณครูสรัญญาหมู่ป่ารัง และคุณครูบดินทร์สิงหะค่ะ
พี่อยากทราบแรงบันดาลใจที่นำทิชชู่มาทำชุดนี้เพราะเหตุผลอะไรครับ
แรงบันดาลใจนะคะ ก็คือว่าทิชชู่เหลือใช้จากงานบวชก็เลยเอามาทำชุดค่ะ
อ๋อน้องบอกว่าทิชชู่แรงบันดาลใจนะคะคือเอาทิชชู่ที่เหลือจากงานบวชแล้วนะครับมาทำเป็นชุดนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องหน่อยคร
สงสัยัจะเพิ่งผ่านงานบวชมาเอากระดาษทิชชู่ที่เหลือจากงานบวชไว้อย่างนั้นนะน้องคนต่อไปเดี๋ยวให้แนะนำตัวเลยค่ะ
บ
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรวรรณรุ่งเรือง เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ
พี่อยากทราบทำไมถึงนำถุงยางเนี่ยนะครับมาทำเป็นชุดรีไซเคิลและมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
เนื่องจากที่บ้านมีถุงพลาสติก หนังสือพิมพ์และซีดีที่ไม่ใช้แล้ว จึงนำมาทำเป็นชุดค่ะ
โอเคครับมีชื่อชุดว่าอะไรครับ
ชุดชื่อน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมว
น้องบอกว่ามีชื่อชุดว่าน่ารักฟุ้งฟิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญคนต่อไปเลยครับ พี่จะให้น้องแนะนำตัวคุณครูที่ปรึกษาแรงบันดาลใจที่นำมาทำชุดนี้แล้วก็ มีชื่อชุดว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุวนันท์สุทนค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3คุณครูที่ปรึกษาคุณครูธนวัฒน์พิมพ์โคตรค่ะ ข้างหลังนะคะเป็นถุงพลาสติกค่ะ แล้วกระโปรงนะคะเป็นปอฟางค่ะ ที่ใช้จากกีฬาสีที่ผ่านมาค่ะ
โอเคครับน้องบอกว่าปอเหลือที่ปอฟางที่เห็นนะครับทำมาจากผู้ที่เหลือใช้จากกีฬาสีแล้วนะครับที่ไม่ใช้ก็นำมาทำชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องหน่อยครับ
ขอเชิญคนต่อไปมาเลยค่ะนะคะน้องคนนี้โอ้โหมาแบบอลังการเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงโยสิตาคล่องดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/11อาจารย์อนงส่งเข้าประกวดค่ะ ชุดนี้นะคะ คอนเซปต์นะคะมีชื่อว่าประหยัด ลดโลกร้อนและรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
แล้วชุดนี้ช่วยลดโลกร้อนยังไงคะตามคอนเซ็ปต์
คอนเซปต์ของเรานะคะก็คือประหยัดก็คือว่าขวดฉลากน้ำนี้นะคะ ก็เห็นได้ตามท้องถิ่น แบบนำมาใช้ได้ค่ะ ก็คือว่าเรานะคะเราจะนำฉลากน้ำที่ทิ้งแล้วหรือว่าใช้แล้วนะคะ เราจะนำฉลากน้ำนี้นะคะ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องจินด้วยนะคะเขาบอกว่ามีคอนเซปต์นะคะก็คือขวดน้ำเนี่ยฉลากน้ำนะคะที่ใช้แล้วนะคะก็เลยนำมาประดิษฐ์ชุดนะคะเพื่อช่วยลดโลกร้อนโอ้โหน้องมีลูกอมมาด้วย <laughs> นะคะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คุณครูกับอาจารย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนันทิมาขอคนสำโรง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4
คุณครูคนไหนส่งเข้าประกวดคะ คุณครูที่ปรึกษาคุณครูที่ปรึกษาคุณครูอะไรเอ่ย
อาจารย์สาวโรจน์จ้องสละค่ะ
อ๋อคุณครูสาโรจน์นั่นเองนะคะที่ส่งเข้าประกวดน้องมีคอนเซปต์ชุดว่ายังไงคะ มีไหม ชุดนี้ชื่อชุดอะไร
ปอฟางรีไซเคิลค่ะ
อ๋อปอฟางรีไซเคิลนะคะน้องสังเกตว่าน้องทำมาจากปอฟางทั้งนั้นเลยแล้วอันนี้ล่ะคะ
เศษลูกอมที่กินแล้วค่ะ
อ๋อนะคะเป็นถุงลูกอมที่ กินแล้วนะคะปอกเปลือกแล้วนะคะก็เลยนำมาประดิษฐ์กับลูกปัดนะคะก็ทำมาเป็นสร้อยคอนั่นเองเดี๋ยวขอขอบคุณน้องมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องไปพักก่อนเนาะ ขอเชิญน้องคนต่อไปเลยค่ะ นะคะน้องคนนี้นะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณอาจารย์หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธรรมสาปทุม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4อาจารย์ที่ส่งเข้าประกวดคือ อาจารย์สาโรจน์จ้องสละ
พี่อยากทราบแรงบันดาลใจนะครับที่ทำชุดนี้ขึ้นมาเพราะเหตุผลอะไรครับ
ที่ไม่ใช้แล้ว ที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
อ๋อน้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะครับที่ทำชุดนี้ขึ้นมาเกิดจากถุงดำที่ไม่ใช้แล้วนะครับนำกลับมาทำเป็นชุดรีไซเคิลนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญน้องคนต่อไปเลยนะคะอีก2คนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวน้องแนะนำตัวเลยค่ะเดี๋ยวเอาไมค์กับพี่คิวเลยเนาะ
กราบเรียนคณะกรรมการและคุณครูทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคน ดิฉันเด็กหญิงปิยกมลพนมเขต ชั้นม.2/5
ชั้นม.2/5 คุณครูคนไหนส่งเข้าประกวดคะ
อาจารย์จันเพ็ญคุณทองค่ะ
คะ
อาจารย์จันเพ็ญค่ะ
อ๋ออาจารย์จันเพนนี่เองนะคะน้องมาในคอนเซปต์ชุดอะไรคะ
ราตรีรีไซเคิลค่ะ
ราตรีรีไซเคิลน้องมีแรงบันดาลใจอะไรที่ นึกทำชุดราตรีรีไซเคิลขึ้นมา
แรงบันดาลใจ เห็นถุงที่ใช้แล้วค่ะเลยนำมาใช้
อ๋อ
ทำเป็นชุดรีไซเคิลค่ะ
เห็นถุงที่ใช้แล้วก็เลยนำกลับมาใช้ใหม่โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวขอเชิญน้องคนต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้น้องแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงกนิกาเจตคบุรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9 ครูที่ปรึกษาส่งเข้าประกวดคือ คุณครูกาญจนาค้อยกลาง และคุณครูปัฒนาเทพรัตน์ค่ะ
ค่ะน้องมีแนวคิดยังไงที่ ทำชุดนี้ขึ้นมาแล้วมันทำยากไหมใช้เวลากี่วันคะ
2 วันค่ะ
ใช้เวลา2วันในการทำชุดแล้วน้องมี จุดประกายยังไงที่ คิดที่จะสร้างสรรค์ชุดนี้ขึ้นมาคะ
เพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ
เพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะคะขอเชิญน้องคนสุดท้ายนะคะในการประกวดของระดับม.ต้นในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงจุฬาลักษณ์ชินบุตร มาจากสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/9อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์โมรีหานสงครามค่ะ
พี่อยากทราบว่าน้องทำชุดรีไซเคิลชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรแล้วก็ชื่อชุดนะครับมีชื่อว่าอะไรครับ
แรงบันดาลใจของหนูคือ ซุปเปอร์สตาร์เกาหลีแล้วก็ ชื่อชุดของหนูชื่อฟ้าขาวสไตล์เกาหลีค่ะ
อ๋อน้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะครับจากซูเปอร์สตาร์เกาหลีนะครับแล้วก็ชื่อชุดว่านะครับฟ้าขาวสไตล์เกาหลีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องคนสุดท้ายหน่อยครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวพี่ให้น้องนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะเดินยนโฉมนะคะกับคุณครูนะคะแล้วก็ไปพักข้างหลังเวทีก่อนนะคะแล้วต่อไปนะคะจะเป็นการประกวดชุดรีไซเคิลนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะได้แก่ม.4 ม.5 ม.6 นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้น้องข้างหน้านะคะเดินย่นโฉมหน่อยนะคะกับคุณครูนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะเพื่อให้หลายๆคนนะคะได้ดูชุดนะคะการแสดงว่าเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้น้องๆเดินยนต์ชมแล้วก็ไปพักหลังเวทีเลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆนะคะม.ปลายนะคะเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ค่ะนะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นการประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิลนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวขอเชิญน้อง